ฉากเดียวทำคอมเมนต์ถล่มทลายเปิดซีนเดือด มิกค์ ทองระย้า ประชันสองนางเอก เปรี้ยวปูเป้ในละครบ่วงวิมาลาสมกับเป็นเรื่องใหม่ของผู้จัดละครสุดแซ่บหนิงปณิตาจริงๆ เพราะล่าสุดบ่วงวิมาลาผลงานเรื่องใหม่ที่ได้พระเอกมิกค์ ทองระย้ามาประชันบทบาทกับสองนางเอกอย่างเปรี้ยวทัศนียาและปูเป้เกษรินก็ปล่อยตัวอย่างแรกแบบสุดแซ่บจนต้องอ้าปากค้างออกมาเรียบร้อยโดยเป็นซีนเดือดที่หนุ่มมิกนอนอยู่ตรงกลางบนเตียงขนาบซ้ายขวาด้วยสองสาวเปรี้ยวปูเป้งานนี้คอมเมนต์ถล่มทลายตัวอย่างเช่นแค่ซีนเดียวก็น่าดูสุดๆจัดมาให้แฟนช่องแบบจุกๆเลยค่ะแซ่บมากค่ะอือหือไม่ได้เลยจริงๆปูเสือรอดูเลยครับฮอตฮอตดังๆปังๆเรตติ้งและกระแสบ่วงวิมาลาและอื่นๆน่ารักสดใสมากเข้าฉากกับพระนางในเรื่องสำหรับหนุ่มคิวทองมิวสุภสิทธิ์ดารานักร้องที่ฮอตมากในเวลานี้แต่ในที่สุดก็รับละครในบทแขกรับเชิญพิเศษในละครบ่วงวิมาลาของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่มิกค์ ทองระย้าและปูเป้เกษรินพระนางของเรื่องซึ่งพอมีคลิปออกมามิวพร้อมถ่ายทำเอาแฟนๆฮือฮารอแล้วจ้าสดใสและน่ารักมากแฟนๆรอชมกันแล้วจ้าฝากเนื้อฝากตัวกันใหญ่กองนี้สนุกและมุงมิงมากแถมยังมีเซอร์ไพรส์เชื่อมจักรวาลโซเวรีโดยพระนางพ่อจ๋าแม่จ๋าเคมหัสวีและมุกดานรินทร์รักมาแจมในเรื่องนี้ด้วยเรียกว่าได้เห็นนักแสดงหลายคู่มาสานต่อชีวิตตัวละครที่เราคิดถึงให้มีชีวิตกันอีกครั้งไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วจ้าแม่แต่วงเล็บไว้นิดนึงว่าแค่เชื่อมจักรวาลตัวละครแอบมาแจมกันบ้างแต่คนละเรื่องกันนะจ๊ะทุกคนเรียกว่าบ่วงวิมาลาเป็นภาคต่อของโซเวรีที่แฟนๆรอชมกันโผที่ออกมาโดนใจแฟนๆมากได้แก่สามพระนางมิกค์ ทองระย้าประชันสองนางเอกปอเปียวทัศนียาและปูเป้เกษรินแฟนๆตื่นเต้นกันใหญ่เพราะทั้งสามคนมีฝีมือการแสดงไม่ธรรมดายิ่งเห็นสองนางเอกอยู่ใกล้กันแบบนี้มีฟาดฟันกันแน่นอนแค่เห็นภาพก็ทำเอาหลายๆคนอยากที่จะทำให้ละครเรื่องนี้ลงจอให้ได้รับชมกันไวๆแล้ว